สวัสดีครับ สวัสดีครับ สรุปตัวเลขครับ อีกทีหนึงนะครับเนาะ พ่อไหวกะไปวัดบ้านโนนกอก วัดใหม่ชัยมงคล ไปปู่คำยาทรัพย์นะครับ คำยาทรัพย์ ไปทำบุญมื้อนี้ละ ไป เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระเนาะครับเนาะ ก็เลยไปทำบุญ ไปทำบุญก็เพิ่นบ่ให้จ้ำมานั่งครับ เพิ่นว่ามาข่มเหงบังคับ ให้เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ เพิ่นก็เลยบ่ให้นั่ง นั่งเอานะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้ไปลูบเอา แต่ว่าพ่อไหวก็บ่ได้ไปลูบดอกครับ พ่อไหวบ่ได้ไปลูบ พ่อไหวไปถามคุณแม่ครับ คุณแม่ว่าช่างเพิ่นบอกให้ซื้อ 148 ครับ 148 แล้วก็หมอคิมก็เลยว่าหมอคิมไลน์มาบอกพ่อไหวเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า เลขฝันครับ มีอยู่ 30 50 80 นะครับเนาะ 30 50 80 นะครับ แล้วก็เลข 3 ตัวก็มีบอกว่า 162 นะครับ 162 หลังจากหั้นพ่อไหวก็คุยกับอันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ว่า งวดก่อนมาลูบว่าได้ 50 มันก็มีขึ้นมีลงเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็บ่บอกต่ออีกครับ บัดนี้พ่อไหวก็เลยไปวัดป่าสามกษัตริย์ครับ วัดป่าสามกษัตริย์ วัดป่าสามกษัตริย์นี่พ่อไหว แม่ชีเพิ่นก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะ แม่ชีเพิ่นก็คุยกับแม่ชีอยู่ครับ แม่ชีเพิ่นเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่บัวไหลมาบอกเพิ่นนะครับ บอกในความฝัน บอกเพิ่นคักๆ ว่าซั่น เพิ่นว่า เลขตัวเก่าซุมบอกไปมื้อนั้นมันบ่ออกดอกว่าซั่น มันเปลี่ยนแล้วว่าซั่นว่า มันมาออกตัวนี้ว่าซั่น ออกตัวใดล่ะ โอ้ ซั่น 237 ว่าซั่นว่าครับ 237 ซึ่งมันก็ตรงกับ 37 นี่มันตรงกับเลขหลานเสี่ยเต้ยนะครับ บอกว่าเหลียวขึ้นเทิงฟ้าเห็นเสี่ยเต้ยมายิ้มใส่ บอกให้ซื้อเลข 37 นะครับ แต่เลขบักเขือเพิ่นเลข 36 ครับ เลขบักเขือ 36 เด้อ แล้วก็เลขมาจากวัดสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐีนะครับ พ่อไหวได้มา 421 กับ 35 ครับ 35 แล้วก็พ่อไหวก็เข้าไปกราบไหว้แม่ปทุม แล้วก็องค์หญิงเนตร เนตรอิหยังกันนี่ เนตรจำชื่อบ่ได้ครับ นะว่าองค์หญิงสองนางครับ องค์หญิงของ ตู้องค์หญิงสองนาง ตู้องค์หญิงสองนาง พ่อไหวก็ไปเห็นเลขหมายอยู่รองเท้านะ 38 นะครับ 38 เห็นอยู่เลขลงท้ายอยู่38ก็มาเห็น อยู่ใบเสมาหั่นนะครับว่าใบเสมาหั่น เห็นเป็น ใบเสมาเบิ่งคักๆกันเป็น2332นะครับ32ครับ พอยก็เลยตีใบเสมาหั่น ห้าอัน ก็เลยตีเลข2ใส่2552แต่ว่าอยู่ในใบเสมาเป็นเลข23นะครับ เลข23อยู่ในใบเสมา กับมันมีหลายอยู่ครับแต่ว่ามันถึงได้คือกันหมดพอไอ้สิเราต้องตะเข้าแค่นี้นะครับเนาะและเราเข้าแค่นี้แล้วก็ให้ไปพิจารณาเสือนะครับแล้วก็เลขธูปนะครับเลขธูป
ค่ะแล้วก็เรื่องของการที่นายกไปพักในบ้านพักหลวงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าศาลตัดสินออกมายังไงทุกคนก็ต้องเคารพในคำตัดสินของศาลแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคะถ้าหากวินิจฉัยมาว่าพลเอกประยุทธ์ผิดก็ต้องลาออกและที่สำคัญคือมันมีผลต่อความเป็นอยู่ของครม.ในรัฐบาลทั้งชุดของนายกประยุทธ์ด้วยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกได้
ใช่
ครม.ทั้งหมดเลยทุกตำแหน่งต้องไปหมดทั้งคณะ
หมดเลย
จับตากันนะฮะวันมะรืนนี้นะครับเรื่องของกฎหมายเองเนี่ยหลายคนเขาก็ต้องไปถามคุณวิษณุเครืองามนะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะฮะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณวิษณุ
ใช่
ไม่เหมือนที่ผ่านๆมาเวลานักข่าวไปถามเรื่องกฎหมายอะไรก็ตามรองนายกวิษณุจะตอบทุกเรื่องทุกประเด็นเลย
ตอบยาวด้วย
ใช่ตอบยาวมีการอธิบายเป็นหลักเป็นการเป็นขั้นเป็นตอนมาวันนี้นักข่าวไปถามคุณวิษณุเรื่องเกี่ยวกับคดีในวันมะรืนนี้ของพลเอกประยุทธ์ทางรองนายกกลับบอกแค่ว่าไม่ขอตอบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยอยู่แล้วก็เลยปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนะ
ไม่ตอบครับก็ได้ตัดสินอยู่แล้วผมมาพูดทำไมตอนนี้ ไม่ตอบครับ
แนวโน้มที่อาจารย์มองว่า
ไม่ตอบแล้วครับต้องถามทางทหารเขาผมไม่รู้เรื่องผมไม่ทราบผมไม่เคยอยู่บ้านทหารตั้งแต่เกิดมา เคย มีคนนั้นคนนี้มาคุยกันเมื่อประมาณเดือนมกราคมกุมภามี ตอนที่ถูกฟ้องใหม่ๆแล้วก็ มีทหารกรมสวัสดิการ ทหารบก เขาก็มาชี้แจงแล้วผมก็ไม่ได้ฟังของเขาผมก็เลยไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ได้หารือแต่ว่านั่งคุยกันอยู่แล้วก็มี ทหารก็มาชี้แจง ซึ่งก็เห็นเขาบอกว่าเขาก็จะไป เขาเรียกอะไรไปเป็นพยานหรือไปให้การหรืออะไร ศาลถ้าศาลเรียกนะ ก็รู้อยู่แค่นั้นอ่ะที่เหตุเกิดเมื่อเดือน กุมภาตอนโควิดใหม่ๆเนี่ย หลังจากนั้นก็ไม่ทราบ
ส่วนกรณีนะฮะที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะไปชุมนุมกันบริเวณหน้ ศาลรัฐธรรมนูญนักข่าวถามรองนายกวิษณุว่าจะเป็นการไปกดดันการทำหน้าที่ของศาลหรือเปล่า
ค่ะ
รองนายกวิษณุบอกว่าก็ไม่ทราบนะฮะเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นชุมนุมทุกวันอยู่แล้วฮะ
คือปกติถ้าไม่มีคำวินิจฉัยของศาลในวันที่2ก็มีการชุมนุมกันเป็นปกติคือหลายๆคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว
เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อย
เหมือนเป็น new normal ทางการเมืองที่ต้อง
ๆยังไงอย่างนั้น
รองรับกับม็อบทุกสถานการณ์อะไรแบบนั้นนะคะนอกจากท่านรองนายกวิษณุแล้วเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไปถามอีกท่านหนึ่งค่ะก็คือคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลนะคะว่ามีความกังวลไหมในเรื่องของคำตัดสินของศาลที่จะวินิจฉัยกันในวันที่2ธันวาคมนะคะกรณีนี้เนี่ยคุณวิรัชบอกว่าก็รู้สึกกังวลเหมือนกันยอมรับว่าอาจจะต้องคุยกันในพรรคร่วมรัฐบาลแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเตรียมรายชื่อนายกรัฐมนตรีสำรองขอให้รอดูคำวินิจฉัยก่อนอย่าเพิ่งคิดไปก่อนว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเพราะผลที่ออกมาอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะฮะทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยครับเลขาธิการพรรคนะฮะคุณประเสริฐจันทร์รวงทองวันนี้ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนะฮะคดีพลเอกประยุทธ์เพิ่มเติมครับบอกว่านอกจาก5ประเด็นเดิมที่เคยเสนอไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านพักรับรองบ้านพักอาศัยสวัสดิ